สวัสดีค่ะ พามาดูฤาษีผสมนะคะ พามาดูใบฤาษีผสมสีนี้กันนะคะ คือเป็นสีที่ว่าสวยไม่แพ้ดอกไม้เลยล่ะค่ะ เพื่อนๆ ดีว่านะคะ เพราะว่านี่แหละค่ะ คือใบของเขาจะขอบใบเขาจะพลิ้วๆ แล้วก็มีขอบหยักๆสวยมากๆเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่วันนี้ลูกค้าสั่งสีนี้หลายกิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็เลยมาตัดให้เนี่ยค่ะ คือสวยแบบเขาสวยแบบบอกไม่ถูกเลยละค่ะ เพื่อนๆสีนี้ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ แดงขอบหยักนะคะ สีนี้ดีจะเรียกแดงขอบหยักค่ะ เพราะว่ามันมันมีสีแดงนี่มันจะมีหลายสีหลายแบบนะคะ แต่สีนี้เขาจะขอบใบเขาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่แดงขอบหยักนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามพันไม้ที่สวนเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ